ไปไสเลยนะ
นี่ใช่ครับ
มีมีมีทะเบียนราษฎร์เลย มีทะเบียนราษฎร์เลย ว่าไม่มีนี่หว่า เออ
แบบไปคุยกันอยู่นอกบ้านนี่นะครับนะ แบบไอ้เขาแบบ ฮีหน้าฮีหยังมาพร้อม
อืม
เตรียมเตรียมตัวจะจะมายิงโดยเฉพาะเลยครับพี่แต่พี่ผมไม่ยอมเหมือนมันรู้ก่อนแล้วพี่ว่าเขาจะมาเอาไปไปคุยกันไปยิงกันอย่างเงี้ย แล้วทีนี้พ่อผมก็ไม่ยอมพี่แบบเขาก็เลยแบบ แบบเรียกให้คนช่วยพี่คนแถวนี้ช่วยแบบจะให้ทีแรกก็จะเรียกผู้ใหญ่บ้านมาดูเลยพี่แต่ไม่ทันผมก็ว่าจะออกมาเปิดไฟดูพี่แบบเขาทะเลาะกันเสียงดังอย่างเงี้ยมันทั้งมันมืดด้วยมันชุลมุนด้วยพี่
ครับ
มัน ใช่จำก็จำไม่ค่อยได้เท่าไหร่พี่เพราะว่ามันมืดนะ ผมก็ออกมาดูไม่ไม่ถึงสิบวิด้วยด้วยพี่เขาก็ชักปืนออกมายิง
กระหน่ำยิงกี่นัด
ครับกระหน่ำยิงประมาณ สี่นัดได้ครับพี่สี่นัดห้านัด
ยิงถูกที่ไหนบ้าง
ถูก เอ่อลำคอแล้วก็หัวครับพี่
ทั้งสองคน
ครับทั้งสองเลยครับ ถูกส่วนบนขึ้นมาพี่อีกผู้หญิงโดน ข้างหลังโดนยิงข้างหลัง
ตำรวจจับได้แล้วนี่เรารู้สึกยังไงบ้าง
ก็รู้สึกโล่งใจครับพี่ดีใจครับเพราะว่าผมอยู่คนเดียวด้วยพี่แบบกลัวเขามาตาม ยิงทีหลังอย่างเงี้ย เพราะว่าผมก็ ไม่รู้เรื่องอะไรด้วย ช่วงแรกก็ได้ยินเสียงทะเลาะกันครับพี่แล้วก็ทีนี้เขาก็เลยฉุดฉุดลากกันออกมาคุยกันหน้าห้องครับแล้วทีนี้เขาจะเอา
เหตุ
พี่สาวผมขึ้นรถไปกับเขาด้วยครับแต่พี่สาวผมไม่ยอมครับพ่อผมเลยเลยมาฉุดพี่สาวผมกลับคืนครับพี่
ครับ
แล้วทีนี้ เขาพ่อผมเลยว่า จะยิงก็ยิงเลยอย่างเงี้ยครับพี่
อืม
แล้วเขาก็ชักปืนออกมายิงนะครับแบบไม่ได้คุยอะไรมากเลยครับพี่
สาเหตุหลักคืออะไร
ยิงไปประมาณสี่ห้านัดสาเหตุคือ อ่ะตตามหึงหวงครับพี่แบบว่า พี่สาวผมเขาเลิกลากันแล้วครับพี่
อืม
แล้วคนนี้เขาไม่ยอมเลิกครับพี่
ครับ
แล้วทีนี้เขาก็มาตามตื้อหลายครั้งแล้วนะครับพี่แบบเลิกกันได้น่าจะนานแล้วล่ะพี่
ครับ
แบบ
อืม
มันเอ่อที่ผู้ชายพี่เขาแบบไม่ ไม่ไม่ยอมเลิกนะครับแบบ
เขามีขู่มีอะไรไหม
มีบ่อยเลยครับแบบเอาปืนตบเอาด้ามปืนนะพี่แบบทุบหัวอย่างเงี้ยพี่เห็น
อืม
บ้าน
เขามีประวัติเกี่ยวกับยาเสพติดไหม
ไม่แน่ใจเหมือนกันพี่เพราะว่าผมก็ไม่ได้ยุ่งเกี่ยวอะไรกับเขา
อ๋อ
ก็ไม่ค่อยคุยกันด้วย
แล้ว รู้สึกยังไงเหตุเกิดเหตุการณ์กันแบบนี้
เสียใจครับพี่แบบตั้งตัวไม่ถูกครับพี่ มันเกิดขึ้นแบบปุ๊บปั๊บไปมากครับ
พ่อ พ่อเป็นเสาหลักครอบครัวไหม
ใช่ครับใช่ครับผู้หญิงเป็นผู้ หาตังค์หาอะไรบ้างด้วยด้วย ช่วงแรกก็ได้ยินเสียงทะเลาะกันครับพี่แล้วก็ทีนี้เขาก็เลยฉุดฉุดลากกันออกมาคุยกันหน้าห้องครับแล้วทีนี้เขาจะเอา
เหตุ
พี่สาวผมขึ้นรถไปกับเขาด้วยครับแต่พี่สาวผมไม่ยอมครับพ่อผมเลยเลยมาฉุดพี่สาวผมกลับคืนครับพี่
ครับ
แล้วทีนี้ เขาพ่อผมเลยว่า จะยิงก็ยิงเลยอย่างเงี้ยครับพี่
อืม
แล้วเขาก็ชักปืนออกมายิงนะครับแบบไม่ได้คุยอะไรมากเลยครับพี่
สาเหตุหลักคืออะไร
ยิงไปประมาณสี่ห้านัดสาเหตุคือ ตามหึงหวงครับพี่แบบว่า พี่สาวผมเขาเลิกลากันแล้วครับพี่
อืม
แล้วคนนี้เขาไม่ยอมเลิกครับพี่
ครับ
แล้วทีนี้เขาก็มาตามตื้อหลายครั้งแล้วนะครับพี่แบบเลิกกันได้น่าจะนานแล้วเหรอพี่
ครับ
แบบ
อืม
มันเอ่อที่ผู้ชายพี่เขาแบบไม่ ไม่ไม่ยอมเลิกนะครับแบบ
เขามีขู่มีอะไรไหม
มีบ่อยเลยครับแบบเอาปืนตบเอาด้ามปืนนะพี่แบบทุบหัวอย่างเงี้ยพี่เห็น
อืม
บ้าน
เขามีประวัติเกี่ยวกับยาเสพติดไหม
ไม่แน่ใจเหมือนกันพี่เพราะว่าผมก็ไม่ได้ยุ่งเกี่ยวอะไรกับเขา
อ๋อ
ก็ไม่ค่อยคุยกันด้วย
แล้ว รู้สึกยังไงเหตุเกิดเหตุการณ์กันแบบนี้
เสียใจครับพี่แบบตั้งตัวไม่ถูกครับพี่ มันเกิดขึ้นแบบปุ๊บปั๊บไปมากครับ
พ่อ พ่อเป็นเสาหลักครอบครัวไหม
ใช่ครับใช่ครับผู้หญิงเป็นผู้ หาตังค์หาอะไรบ้างด้วยด้วย